สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆไม่น้อย เมื่อพระเอกหนุ่มพอร์ช ศรัณย์ ศิริลักษณ์ออกมายอมรับว่ามีลูกชายวัย 9 เดือน กับแฟนสาวนอกวงการ ล่าสุด 9 กุมภาพันธ์ 2567 พอร์ช ศรัณย์ก็ได้เปิดใจ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยยอมรับแบบตรงๆว่า รออยู่ว่าเมื่อไรจะหลุด ตนใช้ชีวิตปกติมากในวงการเพื่อนดารารู้หมด ไปไหนก็พาลูกไปตลอด ไม่ได้ปิดเลยใช้ชีวิตปกติ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องบอกยังไง ความรู้สึกครั้งแรกที่รู้ว่ามีลูก คือเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเรารู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้นมากๆ เลี้ยงลูกเอง แรกๆเหนื่อยมาก 3 เดือนแรก ตื่นทุก 2 ชั่วโมงแต่ทุกวันนี้ไม่มีปาร์ตี้ ไม่มีอะไรเลยคือดูแลลูก มีลูกชายชื่อน้องโฮมอายุ 9 เดือน ส่วนแม่ของลูกเป็นคนนอกวงการ สมัยนี้มีคนคอมเมนต์ทั้งดีและไม่ดี แม่ของลูกก็ขอว่าอย่าเอาเขาเข้ามาในสื่อด้วยเราก็เคารพสิทธิ์ของเขา ตอนนี้ก็จะแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวไว้ โซเชียลส่วนใหญ่ก็ลงรูปงาน ส่วนรูปลูกมีถ่ายไว้1,000 กว่ารูป คิดว่าอีกเดี๋ยวจะลงให้เห็นกันมีรูปลูกใส่ชุดตรุษจีนอยู่ ออกไปข้างนอกคนทักก็บอกว่า ลูกครับ คือใช้ชีวิตปกติไม่ได้ปิดอะไรเลย ตอนแรกก็ตื่นเต้นกังวลว่าจะเลี้ยงไหวไหม แต่สมัยนี้มี Google หาข้อมูลได้ถามแม่ด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้รับงานละครเพราะอยากใช้เวลาอยู่กับลูก ตนเองไม่ใช่พ่อเลี้ยงเดี่ยว คือช่วยๆกันเลี้ยงสำหรับสถานะอยู่เป็นครอบครัวปกติ ยังอยู่ด้วยกันช่วยกันเลี้ยงแต่ส่วนใหญ่เป็นตนเองเลี้ยง ถ้ามีลูกค้าสนใจให้เข้าวงการ ติดต่องานพร้อมรับงาน ตอนนี้ลูกยืนได้แล้ว control ได้มีพี่เบิ้มเป็นผู้จัดการ คนรอบตัวอยากลงรูปลูกเรามากแต่ไม่กล้าลง เพื่อนๆในวงการมาเยี่ยมหลาน ก็ถามว่าเมื่อไหร่จะเปิดก็บอกว่าไม่ได้ปิดรอว่าเมื่อไหร่จะหลุดเรื่องเราออกมา ตอนนี้ก็สบายใจทุกฝ่ายป้าป้าลุงลุงก็ดีใจที่จะได้ลงรูปหลานแล้ว เคยพูดว่าอยากมีครอบครัวตอน 30 กว่า อยากมีลูกว่าจะเลี้ยงยากสักแค่ไหน ทุกวันนี้ไม่ได้นอนดึกๆก็เปิดไฟลูกอยากเล่นด้วยตอนนี้สบายแล้ว 9 เดือนฝึกให้ลูกนอนตรงเวลา เรื่องพาลูกถ่าย YouTube อาจมีบ้างนิดหน่อย คือบางทีเราไม่ได้อยากให้อยู่ในสื่อเยอะมาก ส่วนตัวมี Facebook อวตารที่เล่นกับเพื่อน เข้ากลุ่มไลน์กลุ่ม Facebook แม่และเด็กมีไปโพสต์ถามปรึกษาเรื่องลูก รู้สึกตนเองเป็นคนละเอียดขึ้น ไปหาหมอทุกเดือนติดตามเรื่องพัฒนาการลูกตลอด อยากเลี้ยงเขาให้เต็มที่เป็นสายเลือดเราอยากให้เขาเป็นคนที่ดีเพียบพร้อม เปลี่ยนจากเมื่อก่อนไหมคือตอนนี้ตนไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่บ้านมีแค่พาลูกไปข้างนอกอยู่กับลูกทุกวันนี้ก็เลี้ยงเองไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงเลย โอกาสมีเพิ่มขอลองคนเดียวก่อน ตอนนี้ก็สบายใจแล้วมีลูกผู้ชายลูกก็พูดได้แล้วว่าป๊าป๊าก็ดีใจกรี๊ดเลย ทุกวันนี้เพื่อนๆก็ปรึกษาเรื่องลูกกับเราได้ รู้หมดตอนนี้เปลี่ยนไป ไม่ใช่คนเดิมแล้วกลับบ้านเร็วไม่เกิน 4 ทุ่ม แต่ยังออกอีเวนต์ได้ยินดีรับงานค่าเทอมลูกแพง ไม่ได้ปิดอยู่แล้วพยายามออกไปห้าง เปิดหน้าปกติเลยแต่ไม่มีข่าวหลุดออกมา พาลูกไปกินข้าวลูกร้องคนมองหน้าแต่ไม่สนใจเราเลย หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไปแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับพอร์ชกันอย่างล้นหลาม ทีมข่าวขอแสดงความยินดีกับพอร์ช ศรัณย์ด้วยนะคะ